สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองให้พี่น้องรู้จักเนี่ยครับ
กะผมชื่อเหลิมครับ อยู่บ้านหนองผาง อยู่สุรินทร์ครับ
ครับ ครับ
ครับ
มีแนวคิดจั่งใดคือได้มาเฮ็ดเริ่มต้นบ้านดิน
ตอนแรกก็ไปศึกษาในเว็บไซต์หาข้อมูลบ้านหลังเล็กๆ เอาไปเอามากะ
อืม
เจอบ้านดินของอาจารย์โจนจันได้และของต่างประเทศนะครับ
ครับ
ผมก็เลยศึกษามาตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้ว
ครับอืม
ติดตามเบิ่งค้นหาข้อมูล แต่ว่าได้มาเฮ็ดอีหลีก็ประมาณนี้แหละครับเพิ่งสิได้มาเฮ็ดนะ
ครับ อืม ครับ
ความรู้ทั้งหมดก็ส่วนหลายสิเอามาจากอาจารย์โจนจันได้
อันนี้ก็ เคยไปเฮ็ดหม้องใดมาก่อนบ่
บ่ครับ ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยเฮ็ดของเจ้าของเลย
แม่น แม่นครับ
ตั้งใจสิมาเฮ็ดอยู่เลย
แม่น <laughs> ก็ยังอีกหลายอยู่ครับกว่าสิแล้ว
อืม ครับ
อีกหลายอยู่
ตอนนี้เริ่มต้นจั่งใด
เริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้น
ผมว่าไปซื้อดินเขามาไว้ก่อน
ซื้อดิน ซื้อ ซื้อหน้าดินธรรมดานี่บ่
แม่นเขาขุดที่เขาขุดขายตามบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ เอามาจากรถเนี่ย
เฉพาะดินก้อนนี่ประมาณหกรถครับ
หกรถ
ดินเฮ็ดก้อนอิฐนี่ครับ
อ๋อหกรถ
หกรถ
รถละจักบาทเหรอ
ครับ รถในในบ้านเฮาร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ เป็นดินทั่วไปแม่นบ่
ครับ
เพื่อ
หน้าดินหน้าดิน
หน้าดินทั่วไปเพื่อผู้ใดอยากเฮ็ดเนี่ย
ครับ
จะมีคำถามอยู่หลายคำถามคือกันว่าเอาดินแม่งหยังมาเฮ็ด
ครับ
ก็คือหน้าดินทั่วไป
อ่าหน้าดินทั่วไปบ่ให้มันเหนียวแห้งโพด ครับ
อืม
ก็กันหน้าดินทุ่งนาเฮาทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ ตอนนี้เริ่มต้นเอา เอาดินมาก่อน
เอาดินมาก่อนก็
เอาดินมาก่อนก็มาเฮ็ด เฮ็ดเป็นบล็อกแบบนี้ไว้เห็นบ่
ครับ
อา
ตอนผมสิสั่งดินเขามา ผมก็ไปเบิ่งดินเขา ผมก็ลองจับเบิ่งกำเบิ่งนะมันก็ได้นะมัน
อืม
มันบ่ได้เหนียวแห้ง มันก็บ่ได้ดินทรายล้วน
อืม
ครับ
บัดนี้ก็ ตัวนี้ก่อบล็อกนี่ต้องมาผสมหยังเนี่ย ผสมแกลบเลยเนาะ
อันนี้ผสมแกลบครับ ส่วนหลายผมผสมแกลบ บางเทื่อก็มีเฟืองแหน่ มีหญ้า เศษหญ้าเศษหยังผมก็ใส่หมดเลย
อ๋อ เศษหญ้าก็ได้
แม่นถุงขยะเนี่ยขนม ถุงขนมขยะที่ลูกกินเนี่ย ผมยัดใส่อิฐหมดเลย
โอ
ครับส่วนหลายผมยัดใส่อิฐที่เอามากินกัน
้ ยัดใส่อิฐเลย
ครับ
อืม ขยะบ่ต้องไปถิ้มเลยเนาะ เอามาใส่ได้
ครับ คันมีใกล้ๆผมก็ยัดใส่หมดเลย มีหยังผมยัดใส่หมดเลย
ครับ ตัวนี้ถมที่ไว้ด้นบ่ครับถึงถึงมาเฮ็ด
ตัวนี้นะ มันถมหลายรอบครับ
ถมหลายรอบ
ถมครั้งแรกประมาณสามปี สามสี่ปีแล้วมั้ง
อืม
ครับ
เริ่มพายางเมืองเนี่ยเริ่มต้น เริ่มต้นหลังจากก่ออิฐได้ประมาณจักก้อน
เริ่มต้น
จังจังเริ่มเทพื้นเทเทคาน
หมายถึงว่าเฮ็ดก่อนดินนะครับ
ทำคาน เฮ็ดเฮ็ดก่อนก่อนดินเนี่ยได้จักก้อน
อ๋อผมเฮ็ดเทื่อเดียวเลยผมเฮ็ด ก่อนดินเทื่อเดียวเลยสองพันห้าผมเฮ็ดให้มัน
ให้มันแล้วเลย
ให้ให้มันแล้วเลยสองพันห้าให้ดินดินที่ผมซื้อผมเฮ็ดหมดเลยให้ได้มันได้ประมาณสองพันห้า
โอ้ สองพันห้าร้อยก้อน
ครับ
อืมตอนนี้ดินหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้เสียเฮ็ดให้เมืองกับบ่ได้แม่นเนาะ <laughs> พอดินหมดแล้ว
บ่ยากครับดินในกันหน้าผมเยอะแยะ
นี่เด้อไอ้
อืม
ตัวนี้ตีเองบ่ครับ
ครับอันนี้ตีเองแต่ใหม่ไปซื้อเขาเอา
อะ อืม
อืม
อันนี้ขนาดเท่าใดนี่
อันนี้ ความหนานี่สิบเซนนั่นเนาะ
อืม
ความความกว้าง
ขนาดตัวนี้ความกว้างตัวนี้
ยาวสิบหกนิ้วกว้างแปดนิ้ว
อ๋อสิบหกคูณแปด
ครับ
เฮ็ดได้เทื่อละสามก้อนเนาะเนี่ย
ครับ
ซอยกันเฮ็ดสองคน
ครับ
อืม
ความรู้ก็ มาจากอาจารย์โจนจันได้นั่น
เฮ็ดจักมือครับสองสองพันห้าร้อยก้อนใช้เวลาจักมือ
โอ้ผมใส่ประมาณสามเดือนเนาะครับ
สามเดือนอ๋อเฮ็ดแต่ตอนเช้ากับตอนแลงเนี่ยเนาะ
ครับ บางเทื่อก็หมดมื้อก็มี
เหมือนมือก็มี
บางเทื่อก็หยุดสองสามมื้อสี่มื้อบางเป็นอาทิตย์ก็มีบางเทื่อหยุดก็บ่ได้เฮ็ด
อ๋อ ครับ
ก็แล้วแต่ว่าร่างกายบ่ค่อย บางเทื่อก็ป่วยก็หยุด
อืม อ่ะเริ่มเริ่มต้นเนี่ยหลังจากเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดก่อนดินแล้ว
ครับ
บอกดินแล้วเนี่ย บัดนี้ตัวนี้เขียนแบบจังได
จะตามความรู้สึกของตัวเองเลยเขียนแบบ กับเบิ่งบ้านจากต่างประเทศนะครับว่า ของเขา บ้านดินของเขานี่บ่มีทรงสี่เหลี่ยมเลย
อืม
ส่วนหลายจะเป็นทรงกลมทรงแบบ แบบตามธรรมชาติไหมโค้งๆงอๆครับ
เป็นเป็นธรรมชาติเลยบ่มีเหลี่ยมเลยแม่นบ่
บ่ให้มีเหลี่ยม
ก็เลยเอาแบบเขาเลย
แม่นครับก็เลยมา มาเฮ็ดแบบของกับของแต่ว่าได้แนวทางของเขามา
อืม ตัวนี้ ก็ใส่อิฐบล็อก อิฐบล็อกในการทำฐานเนาะ
ครับ
ตัวนี้วางวางกับพื้นเลยแม่นบ่อิฐบล็อกเนี่ย
อิฐบล็อก วางกับพื้นเลยครับ
บัดนี้ก็เทปูนให้เต็ม
แม่น
อ๋อเทปูนให้เต็มบล็อก
ใจจริงผมอยากสิเทพื้นก่อนนั่นล่ะ
อืม
ให้ปรับระดับให้มันได้แต่งบบ่มีนะ
ครับ อืม
งบบ่ทันมีครับผมก็เลยเอาคานก่อนเลยสิได้ก่อขึ้นผมย้านบ่ทันฝน
อ๋อ เอาคานเลย
ครับ
พื้นเทที่หลังก็ได้เลยเนาะ
เพราะ เพราะว่าดินผมถมแล้วมันแน่นแล้วนะ
อืม
มันแน่นแฮง
อันนี้คือเฮ็ดห้องห้องนอนเด้เนาะ
ครับอันนี้ห้องนอนครับ
ห้องนอนห้องนอนจะอยู่ทางนี้
อืม ห้องนอนไปครึ่งวงกลม
นี่คือห้องนอนทรงกลม มีหน้าต่างทั้งเอ้ยมีประตูทางเข้าทั้งพุ่น
ครับ
หน้าต่างสองบาน แม่นบ่
ครับหน้าต่างสองบาน
ครับ ตัวนี้เป็นห้องรับแขกแม่นบ่
อันนี้ห้องรับแขกครับ
ห้องรับแขก
ห้องรับแขก อันนี้สิเป็นเว้นไว้ให้ใส่หน้าต่าง หน้าต่างมินิมอล หน้าต่างกลม
มินิมอล
ครับ
กลม โอ้ถ้าเฮ็ดแล้วนี่น่าจะสวย เดี๋ยวถ้าเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงเนาะ เผื่อผู้ใดอยากได้บ้านดิน
<chuckles> ผมว่าอีกนานครับ เพราะว่าผมยังบ่ทันมีเงินนะผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆให้แต่มุงแล้วก่อน
เฮ็ดไปเรื่อยๆ อืม
ที่เหลือหน้าต่างค่อยใส่อะครับ
ถ้ามุงแล้วนี่ก็เข้าอยู่ได้แล้วเนาะ
<chuckles>
<laughs> ห้องน้ำก็มีแล้ว
ฝุ่นมันหลาย มันต้องสาบก่อน
ฝุ่นหลาย ต้องฉาบ
ฝุ่นมันหลาย
ฉาบเนี่ยเราเอาดิน เอาดิน เอาดินแม่งหยังฉาบ สมมุติเราสิฉาบ
ฉาบ ตอนแรก ตอนแรกฉาบก็ดินธรรมดาที่เราก่อเฮ็ดอิฐ อิฐดินเนี่ยครับ
อืม
ก็ฉาบให้มันเรียบก่อน
อ๋อ
ให้มันเรียบ
ให้มันเรียบก่อน
ครับ ข้างในก็สิ สิเอาสูตรอาจารย์โจนนี่แหละ กาว กาวเปียก เอ้ย เอ่อ กาวเปียก
อ่า
แป้งเปียก
แป้งเปียก
แป้งเปียกผสม
ผสมกับดินแล้วก็ฉาบมันจะ
ครับ ครับ
มันจะกันน้ำได้เด้เนาะ
ครับ กันน้ำได้อยู่ แต่บ่รู้ว่ามันสิกันแมงได้บ่
อัน อ๋อ
ย้านแมงมันมาเจาะ
เอ๊ะ แมงมันสิเจาะบ่
ข้างนอกนี่สิใส่ปูนขาวครับ
ใส่ปูนขาวเลย
ครับ
เป็นสีขาวเลยเด้เนาะ
มันผสมดินแล้วมันก็บ่ขาวดอก
มันบ่ขาวแม่นบ่
อืม
ตัวนี้ตัวนี้จะเอาสีดินเลยหรือว่าจะต้องทาสี
ก็แล้วแต่เราสิผสมดิน ก็
คิดในใจ <chuckles>
ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิเอาสีขาวแล้วไปเอามาเพิ่นว่าสีดินมันก็งาม สิเอาสีดินนั่นล่ะ
อืม ครับ
<chuckles>
ตัวนี้เด้ห้อง ห้องนี้เป็นห้องหยัง
อันนี้ห้องครัวครับอันนี้หม้อง
โอ้
ช่องส่งอาหารออกมา
โอ้ มีส่งอาหารมานี่เลย
ครับ
มา มาห้องรับแขก
ว่าตั้งใจใส่เป็นหน้าต่างเปิดขึ้นข้างเทิงนะ
อืมต้อง
เปิดขึ้นจั่งซี้
เปิดทางด้านนี้หรือเปิดออกไปพุ่น
เปิดข้างใน
อ๋อ เปิดทางในพุ่น
เปิดข้างในสามารถส่งอาหารออกมาได้
โอ
เพราะว่าอาจสิมีแขกจากญาติทางแฟนมาครับ
้ อ๋อ
อืม
อยากทางแฟน แฟน แฟนเป็นคนทางไหนครับ
นราธิวาสครับ
โอ้ นราธิวาส
<chuckles>
มาใกล้เลย
ไกลเลย อยู่คนละภาคเลย
หนุ่มอีสานกับสาวใต้
ครับ
ไปเจอกันจั่งใดเนี่ย <chuckles> ต้องไปเจอน้องเขา
ก็เคยไปเฮ็ดงานกรุงเทพอะครับ ก็เลยได้เฮ็ดงานนำ
อื ม
นำกันนะ
ครับ
ก็เลยได้คุยได้หยังก็เลย อืม ตกลงปลงใจกัน
อืม
ครับ
ตกลงมาอยู่นี่ บ่ไปอยู่ใต้
เขาก็อยากไปอยู่ใต้แหละครับ แต่ว่าผมก็บังคับให้มาอยู่นี่ <chuckles>
<laughs> เขาก็มาบ่
อือ เขาก็มาครับ
บังคับมาก็มา เอ๊ะนรา
แต่จริงเขาบ่อยากมาดอก เขาอยากอยู่บ้านเขา บ้านเขามัน
นราธิวาสนี่ก็ต้องเป็นมุสลิมบ่ครับ
ครับ เป็นมุสลิม
อ๋อ ถ้าพี่น้องมานี่ก็มาละหมาดห้องนี้ได้แม่นบ่โอ้นี่กว้างกว้างอย่างกว้างเลยเดะนี่
ได้ครับ
ความกว้างความยาวเท่าใดครับ ความยาวทั้งหมดเนี่ย ประมาณ
บ่ได้วัดเลยครับ
บ่ได้วัด ถึงสิบเมตรบ่นี่
แต่ว่าผมผมเอาเกณฑ์ทรงกลมทางกลางนี่เป็นหลัก
อืมแต่เอา
ทางกลางนี่ความความกว้างมันเกือบเจ็ดเมตรครับ
เจ็ดเมตรบ่จากจากทางฝั่งพุ่น
ครับ จากทรงกลมนี่ จากผนังนี่ฮอดผนังห้องนอนพู้น
อ๋อ จากตรงนี้นะแค่ตรงนี้
ครับ แม่น
บ่ถึงพุ่นแม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
ถ้ารวมพุ่นก็ประมาณเกือบสิบเมตร
ครับ
แม่นบ่ตัวนี้เจ็ดเมตร
ครับ
อันนั้นก็เกือบสามเมตรได้มั้งสองเมตรกว่า
เกือบสามเมตร
เกือบสามเมตร
ครับ
สิบเมตร โอ้ยาวถ้าเริ่มจากต้นจากโต๊ะบ้านจริงๆเนี่ย จากตรงนี้เนาะโต๊ะบ้าน
สุดพู้นนะ
ถึงสิบหกเมตรบ่เกือบถึงเนาะ
กะบ่ถือคือกัน
<laughs> โอ้นี่ข้างหน้าเริ่มฉาบไปแล้วนี่
ครับ
อ๋อนี่ใส่ใส่ดินผสมแกลบฉาบ
อันนี้ดินดินกับแกลบซื่อๆครับ อันนี้สาบไว้ให้มันเรียบๆสิไว้ทาสีอีกเทื่อหนึ่ง
อืม โอ้แต่ก็แข็งเลยเนาะ อ๋อ
สีดิน
ครับโครงการกำหนดเสร็จมื้อใดคือบ่กำหนด
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆตัวนี้ตัวนี้ใส่เงินไปแล้วจักบาท
กำหนดเสร็จ ตอนนี้นะ
เฉพาะค่าอิฐบล็อกกับค่าดินเด้เนาะอย่างอื่นบ่ทันได้ใช้เด้นี่
น่าสิเกือบหมื่นแล้วครับ เพราะว่า
เกือบหมื่น
เทเทพื้นเอ้ยเทคาน เทคานหมดหกเจ็ดพันนะ
อืม หกเจ็ดพันเฉพาะซื้อปูนกับ
แม่นครับผมใส่เหล็กใหญ่
บล็อก อ๋อมีเหล็กนำพร้อมบ่
ครับอันที่จริง
อ๋อ
อาจารย์โจนเพิ่นว่าบ่ต้องใส่เหล็กก็ได้ เพราะว่าถ้าเทพื้นก่อนนะ
อืม
คันเทพื้นก่อนนี่ผมบ่ได้ใส่เทพื้นก่อน
อ๋อถ้าเทพื้นนี่บ่ต้องใส่เหล็กเลย
ผม แม่น
อ๋อ
อันนี้ผมบ่ได้เทพื้นไง ผมกลัวมันทรุดลงเอียงข้างมันก็เลยต้องใส่เหล็กใหญ่
อ๋อ
ผมใส่เหล็กใหญ่
ครับเทคนิค
ใส่เหล็กสามหุ่นน่ะมั้ง
เหล็กสามหุ่นเลยโอ้มาตรฐานเลยประตูโค้งแบบนี้ไหม
ครับ ครับ
เทคนิคการเฮ็ดประตูโค้งเนี่ยเฮ็ดจั่งใดเผื่อมีคนอยากเฮ็ดตามเดะนี่
อันนี้ผมก็แบบนี้เลยครับมาเบิ่งนี่ นี่
อ่า
นี่ยังบ่ทันถอดออก เป็นเหล็กกอง เป็นเหล็กกองผม
ใส่เหล็กกอง
ใส่ลูกหมูปาด
อ๋อนี่
ปาดกรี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 ดแล้วก็งอเข้ามา
เพื่อ เพื่อให้มันโค้งแม่นบ่
ครับ
อืม
งอเข้ามาให้มันได้ระดับที่ประตูเราเฮ็ด
ครับ
แต่แค่เอามาตั้งไว้ซื่อๆล่ะก็เอาดินมาซ้อนๆกันขึ้น ที่สำคัญก่อนสุดท้ายครับ ก่อนสุดท้ายนี่
อืม
มันต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ มันถึงสิอยู่แข็ง
อืม
อ่า มันสิเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ก่อนสุดท้าย เวลาใส่ก่อนสุดท้ายปุ๊บมันสิล็อกกันเลย
อ๋อ
มันสิสองก้อนนี้มันสิดันเข้าหากันตกเลย มันสิล็อกกัน
มันล็อกกันเลยแม่นบ่
ครับ
อ๋อ ตัวนี้เอาเหล็กออกมันก็อยู่เลย
ครับ แม่นครับ
อันนี้ลูกชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไหนมา เออของผู้หญิง
<laughs>
หัวแตกครับนี่
ไปซื้ออะไรมา
หล่มใส่เสา
โอ้ย ไปหล่มใส่เสา
หล่มใส่เหลี่ยมเสาฝาบ้าน
อืม
อืม
กี่ขวบแล้วเนี่ย
สามขวบครึ่ง
อ๋อ อันนี้เทคนิคการเอาดินวาง พอถอดเหล็กออกมันก็แน่นเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้ยไปเห็นแบบงึดอยู่ เอ๊ะ เขาเฮ็ดจั่งใดก็งงคือกัน
ผมไปเบิ่งของอาจารย์โจนเพิ่นว่า สามารถถอด ถอดแบบออกได้เลยแบบบ่ต้องรอให้มันแห้งนะ
อ๋อ
อ่า แต่ว่าผมถ่ามันแห้งก่อน สองสามมื้อผมก็เลยถอด
อืม
อืม
มาเบิ่งห้องครัวหลังคาห้องครัว
ครับ
ตอนนี้กำลังเอาไม้ขึ้น
อันนี้ไม้ขึ้น ในนี้แล้วแล้วเหลือแต่ข้าง
มีไม้ไผ่ อ๋อ นี่ไม้ไผ่
หลังคาดิน
หลังคาเนี่ย หลังคาดิน หมายความว่าจั่งใด
ครับ
จะเอาดินขึ้นไปเฮ็ดหลังคา
ครับ แม่น
โอ้
เอาดินขึ้นผสมเฟือง ไอ้หลังคานี่ผสมเฟืองแล้วดินขึ้น
อืม อันนี้เป็นไม้ยูคาวางเป็นคานกัน
แม่นครับไม้ยูคาต้นใหญ่เลย
อืม
ต้นใหญ่
บัดนี้ บัดนี้ใส่ดินสิหนาประมาณใด
หนาจัก ผมว่ากะจักสามนิ้วได้บ่
สามนิ้ว
บ่ได้หนาแรงเพราะว่าสิฉาบ
อืม
สิฉาบปูนอีกรอบหนึ่ง
ปูนข้างเทิงดินอีก
ครับ
เพื่อ เพื่อกันน้ำมันรั่วเนาะ
แม่น
อ๋อ
กันดินเปียกนะ
กัน กันบ่ให้ดินเปียก
ครับ
อืม วางเหล็กบ่ ตาข่ายเหล็ก
บ่ได้วางเลย ผม
บ่วาง
ผมบ่วางเลย
คิดว่าจะเอาปูน
มันมันบ่ได้เฉียง มันบ่ได้เฉียงแรงนะ
อืม อืม
พอฉาบแล้วก็สิทากาวแบบ มันเป็นกาวกันซึมไหมครับ
อืม อ๋อ ต้องทากาวกันซึม
ทาปูนเลยครับ
อืม
กันซึม อันนี้ก็เฮ็ดเทื่อแรกบ่รู้ว่าจักสิเป็นจั่งใด
มันต้องลอง เขาบอกว่า
ครับ
การที่เราคิดอย่างเดียวเนี่ย มันบ่ลงมือทำมันก็อยู่แค่นั้นแหละ มันต้องคิดแล้วลงมือทำจั่งมันสิรู้ปัญหาเนาะ
สิลองเบิ่งว่าไม้ยูคานี่มันสิอยู่ได้จักปี
อืม
ตีไม้ไผ่ข้างนอกแล้วก็สิเอาดินขึ้นเลย
อืม
ใช่ ชายคานะครับ สิเอาไม้ไผ่
ตัวนี้ก็ตีมาจะถอดพี่เนาะ
แม่นครับ
อือฮึ แล้วดินขึ้น
แม่น เดี๋ยวดินขึ้น สามารถขึ้นไปนั่งเล่นได้นะ ขนาดหลังคาบ่ทันแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันเย็นขึ้นเลย
แม่น ถ้าเป็นดินเนี่ยมันเย็นมันจะ เข้ามานี่รู้สึกเย็นเลยเนาะ
ผมว่าคันมุงแล้วน่าสิเย็นแรง
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ช่องลมจั่งซี้ ลมมันบีบอัด มันลมมันบ่ค่อยผ่านกำแพงทางพี้แม่นเนาะ แล้วมันบีบอัดเข้ามาในช่องลม
อืม
แล้วมันเย็นเย็น
ครับ แฟนเพิ่นมาจากนราธิวาสใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
อืม ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
อืม เขิน
เคยเป็นนราธิวาสไหมเนี่ย หืม
ไปหลายรอบแล้ว
ไปหลายรอบแล้ววะอืม
อืม พาฮอดขึ้นเครื่องบินก็พาไปแล้ว
ว่า เป็นไงมาอยู่อีสานครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> สนุกดี หลังหลังคานอกจากหลังคาดินเนี่ยเด้ทางทางฝุ่นเสร็จหลังคาหยัง
อันนั้นแม่เพิ่นสิให้เงินมาเฮ็ดอยู่ อันนี้คุณทรัพย์มาจากแม่เลย
ว่า
เลาว่าสิมุงเม เมทัลชีต
อ๋อเมทัลชีต
เออ สิเอา พี ยู โฟมมันก็เงินอาจสิบ่พอก็ได้
ไอ้ทุนแม่ตัวคือแม่ย่ายเนี่ย
แม่ผมนี่ล่ะครับ
อ๋อ
แม่ยายอยู่นราธิวาสบ่ค่อยได้ บ่ได้มาดอก อีก
<laughs>
บ้านแล้วพู้นแหล้วจะเพิ่นสิมา
บ้านแล้วมาฉลองขึ้นบ้านใหม่เลยเนาะ
อืม ครับ
ประตูนี่ประตูนี่บ้านใหญ่เป็นพิเศษ
อันนี้บ่แม่นประตู อันนี้เป็นซุ้มโค้งแบบเปิดเลยบ่มีประตูปิดครับ
บ่มีประตูปิดบ่
ครับ มีประตูปิดเฉพาะหน้าบ้านกับท้ายบ้านกับครัวจั่งซั้น
อ๋อ แค่นี้ ต้นนี้เด้ห้องนี้เด้
ห้องนอน บ่มีบ่มีประตู
ปิดบ่ บ่มีประตูเลย
ครับ
เปิดไว้อย่างสี่เลย
ครับ
อืมกับห้องนอนนี่มีประตูอยู่
มี มีอยู่แล้วห้องนอน
อ๋อห้องนอนต้องมีประตูเนาะอืมต้นนี้เป็นเปิดไว้อย่างสี่เลยเป็นซุ้มโค้งเลย
เป็นซุ้มโค้งเลยครับ ครับ
อ๋อประตูนี่มีข้างหน้าอ๋อข้างหน้านี่ใส่วงกบไว้แล้ว
ครับ
บัดนี้ประตูโค้งตามนี่บ่
ครับ ประตูนี่ว่าสิเฮ็ดเองล่ะครับ
อ๋อเป็นโค้ง
เพราะว่าเขาบ่มีขายดอกกว้างปานนี้ กว้างทั้งสูง
เกิด สูงพร้อม
สูง
ใหญ่เป็นพิเศษ
อันนี้ก็สิ ดี ไอ วาย เอง
อืม
เบิ่งแต่วงกบไม้ ไม้หน้าหกพู้นวะนี่
นี่ไม้ของเจ้าของเอง
ไม้ของเจ้าของครับ
เฮ็ดตรงนี้เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
อืมตอนนี้คาดว่าเบ็ดเสร็จใส่งบประมาณจักบาท
ประมาณ
คร่าวๆ
ตั้งเป้าไว้บ่เกินสี่หมื่น
บ่เกินสี่หมื่น
ครับ
โอ้ถ้าได้ถ้าได้บ้านหลังสี่หมื่นขนาดนี้นะมันก็รู้เลยได้เริ่ม
อืม
เนาะปกติเนี่ย
เพราะว่าเราใช้วัสดุมุงบ่ต้องแพงแรง
ถ้าความกว้างขนาดนี้ค่าจ้างสร้างค่าหยังเอาพี่ประเมินคร่าวๆเนาะบ่ต่ำกว่าห้าหกแสนขึ้น
อืม แม่นอยู่คันบ้านปูนครับ
อยู่บ่ อ่าถ้าบ้านปูนต้องใส่เงินประมาณนั้นแต่ตอนนี้เขาสิใส่แค่มุงหลังคาเนี่ยประมาณ
แต่ว่าที่ว่าแค่มุงหลังคากับเฮ็ดชั้นลอยนี่แค่นี้แต่ว่าเทพื้นนำแต่ว่าบ่ทันได้ปูกระเบื้องนะ
สันลอยนี่เทิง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 ห้องนอนนี่ปะเฮ็ดสันลอย
ครับแม่น
อืม
มีชั้นลอยขึ้น
เป็นเอาเอาเอาไม้เฮ็ดเอาคือจั่งซั้นบ่
เอาเหล็กครับ
อ๋อเป็นเหล็กสันลอยนี่เป็นเหล็ก
เหล็ก สิใส่แผ่นวิวาบอร์ดปูเลย
อืม อ๋อเอาเหล็กวางวิวาบอร์ดปู
ครับ
ขึ้นไปนั่งชมวิวจิบกาแฟตอนเช้าเนาะเนี่ยบรรยากาศดีเลยเนี่ยข้างหลังก็มีต้นไผ่เนาะตรงนี้
ไม้ไผ่คันได้รดน้ำออกหมดปีครับตัวนี้
อืม
ผมบ่
ต้นนี้ไผ่หยังเนี่ยแม่นกิมซุ่งบ่
แม่นครับ
อืมเนี่ยบรรยากาศข้างหลังตรงนี้ก็สิทำเกษตรเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยงปลาถึงปลูกต้นไม้
ก็ขุดดินในนี่แหละขึ้นมาก่อ
อืม
อืมขุดดิน
พอเราขุดดินเราก็ได้อันนั้นนำเนาะได้
ได้คลอง
ได้คลองเป็นคลองใส่ไก่นี่มีต้นยางนายางนาประมาณยี่สิบกว่าต้นเนาะ
ครับ
บรรยากาศดีข้างบ้านก็มีต้นบักม่วงคลองนี่ขุดเองเลยบ่เลย
ขุดเองครับนี่
ใส่บักจอบขุดบ่นี่
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ตอนแรกขุดบ่ค่อยเลิกแห้งเลี้ยงปลาหน้าฝนเมื่อกี้มันปลาปลาในทุ่งนานี่แหละครับปลาเข็งปลาคอนี่แหละมันมีหมดแหละแต่ว่าบัดเทื่อนี้ปั๊มน้ำผมเสียไงผมบ่
อืม อืม อืมอ๋อ อ๋อก็เลยบ่ได้
ผมก็เลย ผมก็เลยเอาสูบเอ้ยแบบว่าน้ำน้ำมันแห้งก็เลยสูบเอาปลาไปกินก็เลยขุดเลิกลงลงเลิกกว่าเก่า
อืม อ๋อปีนี้จะขุดต่อเป็นบ่นี่
ครับขุดต่อ
อืมแจ๋วเลยมีคลองหลังบ้านเลี้ยงปลามีปลากินสูบน้ำเนี่ยมีโซลาร์เซลล์พร้อมเนาะ
ครับครับบ่ต้องไปลองผิดลองถูกครับเพราะว่ามีอาจารย์หลายๆคนเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาสร้างแล้วว่าประสบความสำเร็จว่ามันอยู่ได้จริงบ้านดิน
ครับ
อยู่แล้วเย็นสบายครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญมันค่าใช้จ่ายมันบ่หลายสามารถเฮ็ดเจ้าของได้ใช้แต่ความพยายามอดทนครับบ้านดินผมว่าที่เขาวิจัยกันว่ามันทนกว่าบ้านปูนนะครับจั่งปูนนี่มันอายุแค่ห้าสิบปีเองมันก็เสื่อมสภาพแต่บ้านดินนี่มันอยู่ได้เป็นพันปีได้เพิ่นว่าครับเราบ่ต้องไปลองผิดลองถูกครับเพราะว่ามีอาจารย์เพิ่นลองให้แล้วอุปสรรคเรื่องบ้านดินนะครับอุปสรรคคือว่าเวลาเราเฮ็ดสูงๆนี่มันสิเอาขึ้นคนเดียวลำบากคันอยากเฮ็ดง่ายมันต้องหาคนช่วยส่วนหลายเฮ็ดคนเดียวก็มีเมียเฮ็ดนำนี่แต่ว่าเมียท้องนะก็เลยเฮ็ดงานหนักบ่ได้ก็มีเฮ็ดช่วยแหน่ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ